พี่น้อง
งามๆ เนาะ
อู้ หน่อไม้หลายคักพี่น้อง
หน่อไม้ยาวยาวหมดเลยพี่น้องเอ้ย หน่อก็ยังมีอยู่ดอก แต่ว่าปัญหาว่าสิขุดหรือบ่ขุดแค่นั้นแหละเนาะ
จ้า
เอา งามๆ ครับ มาฮอดก็ลุยเลยล่ะ บ่สนหยังละมื้อนี้
สิไหลแหละ สิไหลแหละ
สองกระสอบ สามกระสอบคือเก่า
อึบไป
เต็มกอ
จ้าพี่น้อง นี่จ้า อีกหน่อยแป๊บนึง จ้า สวยๆ
เอาเลย
นี่ทางไหนฮักนี่
มันหลาย ทั้งหักทั้งขุด ขุดก็พอขุดอยู่ มันยังอ่อนอยู่
เป็นอยู่ในโกนไม้ก็มีพี่น้องมื้อนี้ เออ นี่ นี่จ้า ได้สาม นี่หน่อนี่ นี่ฮะ นี่ไง นี่ไง นี่มาซับทางนี้น้ำนี่ สองหน่อ แวะ จ้าพี่น้อง บ่ถึง เสียง
นี่บ่
จ๊ะเอ๋ ป้า พี่น้อง
งาม
จ้า กอเดียว ป้า หน่อขาวค่ะ อื้อหือ จะตายหลายหลายหลาย มื้อนี้พี่น้อง หน่อขาวคัก
หน่อนี้ใส่
อื้อหือ ฝาแฝดจ้า สวย
ๆ นางดิน เออ หน่อขุดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
หักขุดเอาหมดมื้อนี้
ทั้งขุดทั้งหักจ้า หน่อไม้เขียวจ้า นี่ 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 หน่อไม้เขียวพี่น้อง ไหลมองเนาะ เขาเอิ้นไหลมองเลยเขียวนี่
งามงาม
จะเอาหน่อได้ก่อน หน่อได้ก็เอายาก จ๊ะเอ๋ นี่ นี่จ้า นี่ หน่อไม้หัก หน่อไม้งอ หน่อไม้หัก หน่อไม้งอจ้า นี่ ป้า กำลังขึ้นหลายๆ เนาะ
เก็บ
มีแต่รุ่นหักพี่น้อง หม่องหักกะหัก หม่องสับกะสับ จ้า
เออ แม่นหมดเลย ป่านี้มาบ่ทันเนาะ
แม่น
แต่หน่อหลายๆ เด้
มาเลยพี่น้อง สวยๆ เลยจ้า หลายคักพี่น้อง
เอ้ย
นี่กอนี่ กอนี่ กอนี่ โตสับกะสับ โตขุดกะขุดได้มื้อนี้ โตหักกะหักพี่น้องเอ้ย สมุยเอาหมดทุกอย่าง ว้าว งามแฮง เอาจ้า มาตัวนี้ ทางนี้อีกสองหน่อสามหน่อไปได้ทางนี้ มาขุดเอาทางนี้นำเด้อ สับมัน จ้า งามกระดอกระแด ตั้งตะมุตะมิอยู่
กินยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้องเอ้ย แคลเซียมหัวเข่า <laughs> สวยครับ เอา เต็มกอ เสียแต่ยาวหมด
ว้าว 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 พี่น้อง
เออ
สวยๆ จ้า
สุดยอดเลย
สิซ่อมใส่กระสอบก่อนพี่น้อง มันหลายเลย
อลังการงานสร้างคือเก่า เต็มหมดเลย แต่นั้นกระสอบสิเต็ม คือเฮาซ่อมหมดนี่ก็เต็มนี่เนาะ เอาไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย กว่าสิออกไปฮอดรถนี่ก็สองสอบสามสอบคือเก่าหั่นล่ะ เอาส่ำนี้ก่อน ซ่อมซะก่อนบัดนี้
โอ้ย สับยากเด้
ขุดสับได้หมดมื้อนี้ มีแต่หน่องาม
สิเอารถใหญ่มาใส่ก็ย่านมันคาพี่น้องเอ้ย มันเป็นขี้ตมกันละ
โอ้ย อ่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะ
จ้า
เก็บได้บัดนี้
เก็บใส่กระสอบเลย
อ่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้พี่น้อง มื้อหน้าว่ากันใหม่ครับผม มื้อนี้ก็ฟ้าวเอา
ฟ้าวเอาฟ้าวกลับ
เบิ่ง แต่ละหน่อสุดยอด <laughs> หมดปีหมดชาติแล้วพี่น้องเอ้ย อีกเดือนหนึ่งก็บ่หมดนี่ หน่อไม้เนาะ
แตกออกมาเต็ก
ใครสนใจก็สั่งได้คือเก่านะครับ พี่น้องครับ ส่งทั่วประเทศครับผม